ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม มื้อนี้แอดมินเดินทางมา วัดกุฎแฮนะครับเนาะมาพบมาพ้อ เจ๊แขก เอาคือ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สิได้
ลงมาค่ะต้องไปทางโน้นก่อนค่ะมาแล้วแม่พูดได้ค่ะไม่เป็นไรของเรา
จ้าแม่ว่า
สิได้
ไปขอเพิ่นก่อน
จ้า
สัมภาษณ์นะครับเนาะ
ยังมาตลอดค่ะ
ปัญหาเนาะ
นี่7165ค่ะแม่
165
ค่ะ
ครับผมมาพ้อ
165เราก็ติดตามอยู่
ครับผม
ค่ะโอ้ขอบพระคุณค่ะ
165 เจ๊ตัง วันนั้นเข้า
มื้อนี้
YouTube ไปถ่ายที่บ้านอยู่เนาะเราไม่มีเบอร์เลยไม่ได้
โอ
เรียก
้
อ๋อ
ชวนไปพวก
เนี่ยฝันบ่
รัตมณีไป
ครับผม
ค่ะ
เฮฮา
บ่ได้ทายอันเจจักเทีย
ไปการไป
แม่น
มื้อนี้ขออยากทายเนาะ
มาคุยกันได้
ค่ะ
แบ่งปันเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะแบ่งปันกันค่ะเป็นแนวทางค่ะ
เพราะว่า
เป็น
ครับผม
แนวทางของผู้ขาก็มีแต่เลขธูปเจ้าของหันแล้วค่ะ
เป็นเลขธูป
ค่ะขออนุญาตเด้อปู
ขออนุญาตด้วยจ้ะ
ค่ะ
เลขธูปมัน
เลขธูปนี้
คือว่าทำบุญ ขอน้ำปูพญานาคค่ะ
อยู่บ้านบ่ครับ
เขามีความเชื่อเรื่องพญานาคเนาะค่ะ
ค่ะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ถ่ายรูปออก เห็นเป็นพญานาคองค์ดำอยู่ใน รูปไหมค่ะ เนี่ยเพิ่นอยู่ในขันน้ำมนต์เนี่ย
พญานาค พญานาคองค์ดำ
ดำๆเขาก็เลยเชื่อก็เลยเฮ็ดแต่งเครื่องบูชาบวงสรวงเพิ่นนิมนต์อัญเชิญเพิ่นนะให้เพิ่นมาอยู่ปกปักรักษาเฮา
ครับ
เพิ่นว่าขันใบนี้มีเจ้าของเจ้าของเพิ่นเป็นพญานาคองค์ดำ
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ของแม่นี่
ค่ะ อยู่ขันน้ำมนต์ค่ะขันน้ำมนต์ที่เคยบอกเลขคนถึง38งวดนั่นล่ะ
โอ
โอ้้
จ้าบัดนี้ถ่ายรูปออกมาแล้วมันได้เป็นแบบ
ค่ะค่ะค่ะ
คือมีพญานาคอยู่ในขันแหมเป็นสีดำแหม
ครับผม
เขาก็เลยเชื่อนี่แหม ภาพชัดๆนะ
โอ้ก็ขันโอ้ขันโบราณ
ขันโบราณ
ขันโบราณขันทองเหลืองค่ะ
โอ
งามเนาะ
เป็นขันพญานาค
้ ไปได้มาแม่นบ่ครับไปได้มาก็เลยมีโชคมีลาภก็ได้
ขัน ใบนี้ได้มาจากนครศรีธรรมราช
โอ้
บัดนี้ เมื่อไทยหมู่วันพระวัน
ส่องชัดๆค่ะท่านผู้ชม
มาฆบูชาบที่ผ่านมาน่ะ ที่งวดที่เลขออก38น่ะ
38
งวดนั้นน่ะมันมีเหล็กในขันน้ำมนต์อยู่เด้
ครับวันเพ็ญเดือนสาม
แล้วบัดนี้ เขาก็เลยมีความเชื่อนะก็เลยไปอัดกรอบมาอัดกรอบมาแล้วก็เลยมาทำบุญให้เพิ่น ก็เลยจุดธูปเลยได้เลขตัวนี้แหละ ให้เบิ่งเลขเด้อเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
บ่แพงดอกให้
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหยิบจับ
เบิดทุก คนนั่นล่ะจ้ะ
สำหรับคนมักเท่านั้นค่ะผู้ใดบ่มักกะ
จ้า
อืม
ผ่านค่ะ
มักกะตามบ่มักกะผ่าน
ค่ะ
ครับผม
คือได้เลขตัวเก่ายังว่าอยู่
แอดมินก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะท่านผู้ชม
จ้า ได้เลขตัวนี้ไหมคะ
จุดธูปขอเพิ่น
ธูปค่ะธูปขอเพิ่น
ชัดแจ๋ว
ได้ตัวนี้ ค่ะ
อื
แล้วก็ธูปไอ้ไข่
ม
อยู่เฮียนที่มีสองอันเนาะค่ะมี ขอจากพญานาคแล้วก็ขอจากไอ้ไข่ค่ะ พอไอ้ไข่จะได้ตัวนี้ค่ะ เลขธูปไอ้ไข่ที่บ้านได้ตัวนี้ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันเลยเนาะ
จ้ะเป็นแนวทาง
619ของไอ้ไข่
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็ได้แต่หนึ่งเก้าเลย
ได้กลับกันไปกลับกันมา
619
ตัวที่แรกได้ 519
ปู พญานาคให้591
591
ไอ้ไข่ให้619
591
อืม
ย่านเฮาบ่กลับบ่เลยให้บ่ <laughs> ผู้หนึงให้ 19ผู้หนึงให้91แม่นแม่นี่เฮาบวงสรวงอยู่เฮียนมื้อนั้นนะจ้า
<laughs> กลับไป กลับเลยเตีย
เนี่ยที่ทำพิธีอยู่เฮียนน่ะ
อืมโอ
โอ้้
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
งานใหญ่เจ้เลยครับ
งาน
เนาะ
จ้า
ใหญ่
เฮ็ดดีอยู่เฮ็ดดีซ้ำเฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เฮาเสียแบบนี้
เฮามีจิตศรัทธาเนาะ
จ้าอันนี้ต้นโพธิ์ทองเด้อค่ะนี่ บวงสรวงวางมือวันพุธหั่น อันนี้อยู่ต้นโพธิ์ทองได้271ค่ะ
อืม
ต้นโพทอง271
โพธิ์ทองนี่
โพธิ์ทองบ้านนาพูนทรัพย์นี่ค่ะงามเลยเด้ไปถ่ายเอาเด้อไปเบิ่งเด้อ
โอ้ตัวโพธิ์ทองในตำนานตะกี้
แม่นค่ะเดี๋ยวนี้สวยแล้วนะคะ
ดังๆเนี่ย โอ้โอ้
เนี่ย
ก็ยังเป็นใบทองคือเก่าอยู่ตัวนี่เนาะ
ใช่ใช่ยังเป็นสีทองเหมือนเดิมค่ะ
โอ้แต่ว่า
สวยด้วย
ต้นโพทอง
นี่ค่ะ
โอ้ยังงามคือเก่าครับ
งามงามไปเบิ่งเด้อบ่เสียน่ะว่างพักกันพานไปแวะไปเบิ่งเด้อ
ครับผมครับผม
271แล้วก็ของเจ๊แขก
คอยก็ว่าสิแวะอยู่มื้อนี้น่ะ
โอ
ของเจ๊แขกนี่
้ ในตำนานตะกี้เนาะก็ดังคือ
จ้า
619 กับ
อย่างต้นโพธิ์ทอง เคยไปอยู่ครับ
จ้า
591
เคยไปอยู่
ค่ะไปเบิ่งอีกเด้องามงาม นี่เลขอันเจ๊แขกสรุปนะ
ค่ะสรุปค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดู เอาลองดูเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็ตามค่ะจับเอาจับคู่เอาใครเราชอบเลขไหนเราก็จับ
เอาแคปภาพค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาแคปเอาเด้อพี่น้อง FC เฮาถ้ามักน้ำเพิ่นกะ
มันมากก็ลองตามเบิ้งเท่าที่ผ่านมา3
แคปไว้ ค่ะ
งวดติดกันแล้วเด้
อืม
มีงวดที่4 ค่ะ ลองเบิ้ง เป็นแนวทางเนาะ มากก็ตามมากตัวใดค่อยเลือกเอาเลือกจับคู่เอานี่คือจับคู่ให้เบิ้งพร้อม3ตัวคือเฮาได้จังซี่ล่ะแล้วก็จับคู่เอา
ครับผม
มากตัวใดก็เลือกเอา
คัดมักแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภใครยังติดตามเจ๊แขกเนาะครับเนาะ
ซื้อในเบิดสุดตัว จ้า ผู้ใดอยากติดตามก็ลองติดตามเบิ้งเป็นแนวทาง
ติดตามเบิ้ง ที่เนี่ยผมได้ยินข่าวว่าเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วครับ
3 งวดติดกันแล้วค่ะ
แต่ว่าก็ มีโอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่นเนาะ
พัดเขามาในวัดกุฎแฮนี่แหละถือสูงวดเลย3 งวดติดกันเล้ย
โอ มัน
สาธุค่ะ
ค่ะ
ค้ำกันเนาะ
ตั้งแต่ 39มาเลย39แล้วก็38แล้วก็19ที่เจ๊แขกให้ถูกมานี่นะ
ครับผม
ถ้าคนบ่ติดตามจะบ่รู้ดอก
ครับผม
คนผู้ติดตามเขาไปเบิ่งย้อนหลังก็ยังได้อยู่
ครับ
ค่ะเขาไปเบิ่งของ
ดังดังอยู่ครับดังอยู่
ค่ะ
แอดมินก็เห็นอยู่ครับแต่ว่า
เจ๊แขกอันนี้เป็นงวดที่4กันเขาอีกก็สิเป็นจังบุญ
งวดที่
มี
อันเลขปู
สี่แล้วท่านผู้ชม
มักบ่ครับ
เฮาเขาอีดีน่ะ สิบวงสรวงใหญ่ให้เพิ่นเรื่องหัวหน้ากันเขานะ
ค่ะ
โอ
ภาวนาอยู่โอ้ยขอปูพุ่มจะทีจะทางหมดสมองนั่นแหละซอยพักซอยดัน
้
อืม
มีมัก
จ้าคันเป็นไปได้สิเฮ็ดอีกอยู่
ในใจบ่เจ มีมักในใจไป
จ้า ค่ะ
มีมักในใจไป
อันใดก็
นิ่นนิ่น
เน้นในใจมีปะ
นิ่งในใจ
มักในใจคิดว่านี่
มัก คือมัก 253ก็มักอยู่
อืม
อืม
253เป็นเลขซองน้ำเหมือนลูกแก้วพญานาคเนี่ย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเลขธูปเจ้าของก็สิบ่ถิ่มดอกเคยงวดที่แล้วน่ะถิ่มซื้อแต่สามตัวบ่ตัดสองตัว19น่ะ
อ๋อ อืม
ครับผม
เพิ่นอยากให้ได้คักหลาย19อยู่ข้างล่างเนาะ
อืม
519ก็ออก 19เลขอาจารย์ชยาให้
อืม อ่า
591มันก็เข้ากันคักแน่โอ้ย
โอ้มัน เนาะ
ไปซื้อแตะเลขน้ำปูซื้อหลาย หลุดโค้งเลย
<laughs> เออ
วันวันหลุดโค้งวันนี้สิพยายามบ่หลุดสิดึงให้เบรกให้อยู่เลย
ครับผม อ่า เออเอาให้ได้เต้เอาให้ได้
จ้าดึงเบรกไว้ให้อยู่เลยงวดนี้
อืม
ก็
เอา
โอ
เบิ่งเป็นแนว้ทางความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเฮามาเข้ากระ
เป็นแนวทางค่ะค่ะแม่น
ที่แน่มันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
จัดบ่มาเข้ากระพานโนสู่กันฟัง
อืม
มันมีโอกาสมาได้นะครับเนาะ ตัวเก่าก็ได้
จ้า ตัว1661เฮาก็เล่นได้คันว่า19มาแล้ว6กับ1 6กับ9ก็เลขเดียวกันเนาะ
อืม กันเสี้ยน
6กับ
ก็เจ้ารู้อยู่แล้วล่ะเนาะ
6 กับ9 มันก็เป็นเลขเดียวกันอยู่เฮากลับเอาก็ได้
อืม
15ก็มาแรงนะ
แม่น
15มันก็อยู่ในขันน้ำมนต์อยู่ในธูปเฮาก็แม่นเด้
เอาไม่ถูก
ครับผม
เพราะว่ามันมี1มี5มี9 เนาะ
เออแม่นแม่นแม่น
เฮาก็จับคู่เอาจังว่าจับคู่เอา15นี่ก็รู้สึกจะมาแรง
หนึ่งห้าหนึ่งหก
ต้นโพธิ์ทองไปมื้อนั้นก็ไปเห็น เดี๋ยวไปเห็น15อยู่
เจ๊เห็นเอง
เห็นเองค่ะเห็นอยู่ฐานนั่นพญานาคสีเขียวนี่แหม่
อืม
เนี่ย จนสิกลับกันเราได้นั่งเล่นคุยกันอยู่เอาเลี้ยวไปคือตัวเลขแท้ว่าสั่น
อ่านไป
อยู่ใบสีบ่ครับ
เนี่ย
เออคืออีหลีเด้
15แหม่ แหงมักอยู่แหงมา
เจ้า เอามาเองดูสอง้
โอ ให้
แต่ว่า
มันเลขในใจ
หานี่เฮาว่ามันมา100%พุ่นละไป
ห้านี่ติค่ะ
งวดนี้นะ
อืมอืม
เออสังเกตเบิ่งของเจนี่มีห้าเนาะค่ะเนาะ
มักหาแห้ง มักหานี่มักแห้งกว่าหมู่เลยงวดนี้
มีหา
อืม อืมเมื่อกี้ไปซ่องแขมาเพิ่นก็ว่าหาร้อยอย่างเดียวเลยงวดนี้
อืม
หานี่
แม่เพิ่นเคยถือมาหลายงวดเด้
หาอยู่หลักหน่วยเลยเด้อ
หาลักหน่วย
ห้าหลักหน่วย
ห้าหลักหน่วยข้างล่างเลย
อืม
อื
หลักหน่วยล่าง
ม
ห้านี่ให้อยู่หลักหน่วยเลย คิดว่านะ
เอา
99.9พุ่นละไป
ครับผม
<laughs>
ห้าหลักหน่วย เน้นล่างพร้อม
มักหา มักหาแห้ง
อาเชิญเลยคุณพ่อ
เอาอีหยังใส่เท่านั้นละเฮานั่น
ครับผมหาเอา
ตามสบายเลยค่ะ
หาเลยครับผม
อืม
จ้ะลองเบิ่งเป็นแนวทาง
นั่นเลขเจ้เพิ่น
ลองเมืองเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง
เบิ่งเป็นแนวทางแนวทางค่ะ
ขั้นมัก
นี่ละเล
ลงทุนได้ครับ
ขมันก็ได้แค่สี่หางเท่านี้ละคันเฮาสิจับคู่เฮาก็จับคู่ใส่เอา
ครับผม
ซื้อรถซื้อใต้ดินก็ซื้อโตดไปรถง่ายดี
หาหลักหน่วยก็ เอาสองหาสามหาไปสั่นติ
จ้าลองเบิ่งเป็นแนวทาง
เออ มีโอกาสด้วยนะ
มันแต่เลขธูปเบิดนั่นล่ะนี่เฮาบ่ได้
ค่ะ
เขาล่างเขาส่งอีหยังดอก
เลขถูก
อืมเป็นความเชื่อเนาะครับเนาะ
เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกเป็น
เป็นความ
ความเชื่อ
แค่เลขเฮาความเชื่อเฮาขอเพิ่นโลดหั้นนะคันสิให้ก็ให้ลูกหลานเห็นโลดวางสินะบอกปากภาษา
เชื่อส่วนบุคคล
อืม
บ้านเฮาไปโลด จังซี่นะขอเพิ่น
จุดถูกก็เห็น
อืม
ตรงๆเพิ่นเลยเพิ่นหูทิพตาทิพย์เพิ่นสิฮู้ดอกว่าเฮา
อยู่ในถูกอีหลีมีตัว
จงรักภักดีเพิ่นจังใดแบบใดจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ
เฮาก็ว่าคิดเอาอธิษฐานเอา
อืม
แต่
เอา
อ๋อ
พญานาคองค์ดำนี่เฮาเชื่อคักเลยเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้แหม
สั่นแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
โอ
มัน้เป็นขันธรรมดาแหม
แต่จะไป
แล้วบัดถ่ายรูปออกมาจังเห็นเด้
จะมาโผล่ขึ้นจังซั่นติ
จ้ามันนี่เป็นขันธรรมดาจังซี่เด้บัดถ่ายรูปมาเราจังเห็นตัวนี้เด้ เนี่ยเกี่ยวมาแตะเพียดำมาก
เออเนาะ
คนเห็นที่แรกเพิ่นว่ามันขันแตกว่าซั่นบ่แม่นขันข่อยบ่ได้แตกกันดอก
ผมก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะ คันยังสมบูรณ์หั้นแต่ว่า
จ้าพอซูมเบิ่ง
จักอีหยังโผล่ขึ้นมานั่นติ
จ้าเมื่อเพิ่นว่าเป็นพญานาคองค์ดำค่ะลูกตาสีทับทิม
องค์ดำ ตาสีทับทิมบ่ค่ะ
จ้าเพิ่นสิสาดแสงมาเป็นสีแดงสีทับทิมเลยนี่เห็นบ่นี่มีหอดสี
ตาเปล่าคือบ่เห็นนะเจ้เนาะ
เบิ่งตาเปล่าบ่เห็นค่ะถ่ายรูปออกมาจังเห็นค่ะ
โอ
อืม
ถ่ายรูปก็บ่ได้เห็น้ทุกภาพเลยค่ะเห็นมีภาพนี้ภาพเดียวนี่
เออ
ภาพนี้ถ่ายมื้อวันพระ บัดนี้เฮาไปเห็นน่ะไปเห็นอยู่จังหวัดเลยพุ่นเด้
อ๋อ
ข้ามงวดไปตั้งสองงวดเลยเด้
ครับ
อืม
ไปเห็นน่ะไปสวดมนต์ข้ามคืนอยู่จังหวัดเลยเลยไปเห็นขันน้ำมนต์เพิ่นอยู่วัด
อืมค่ะ
ก็เลยสิเอาของดีเจ้าของอ้างเพิ่นคือกันว่าของหนูก็มีจังซี่เนี่ยขันเฮาเนี่ย
ครับผม
อืม ค่ะ
มันเป็นธรรมดาเด้เนี่ย
ไปเปิดเบิ่งเพิ่นเอ้า ที่แปลกสิติ
จ้าบัดแล้วสิถ่ายขันน้ำมนต์แล้วเสียรูปขันน้ำมนต์มาอ้างเพิ่นว่าตูก็มีของหนูก็มีแบบนี้มาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเอาขันเจ้าแตกบ่ซั่นเอาขัน
อืม
อืม
แตกจังได๋ขันบ่ได้แตกว่าซั่น
<laughs>
บัดมาซูมเบิ่งเพเจ้าฮู้ว่าเป็นคือพญานาคองค์ดำ
สม โอ
อืม
วันนี้เพิ่นเลย้เอาไปอันพ่อจำอยู่จังหวัดเลยเนาะอยู่วัดเนาะเพิ่นก็เลยเอาไปเบิ่งให้ ไปเบิ่งไกลๆเพิ่นก็เอาเข้าไปเบิ่งโดนเติบเพิ่นเลยเอาออกมาให้เบิ่งเพิ่นเลยว่า เป็นเจ้าของขันใบนี้
อืม
เป็นพญานาคองค์ดำว่าซั่น
เพิ่นมาปรากฏ
จ้าเขาเลยเขาไปเบิ่งใน Google บัดนี้มื้อรุ่นมากกลับมาจากจังหวัดเลยกดไปร้านรูปเลยให้ร้านรูปเขาปีนออกมาให้ใส่กรอบเลย
กดให้เบิ่ง โอ
ใส่กรอบ้ขึ้นหิ้งเลยแล้วเขาก็เลยแต่งอัน บายสีแต่งหยังให้เพิ่นหั่นล่ะซึ่งเพิ่นอยู่นำเลยให้
ครับผม
พวกรัฐมานี่เพิ่นเลยไปถ่ายทำวิดีโอถ่ายทำ YouTube อยู่บ้าน
ครับผมครับผม
มื้อนั้นนะ
ค่ะ
มันก็เป็นความเชื่อของเฮาคือว่าล่ะเนาะบัดใส่รูปใส่กรอบมาแล้วมาถ่ายรูปใหม่บัดนี้เบิ่งแสงสาดลงบัดนี้
อืม อืม เออ
ที่เป็นสีแดง
เป็นแสงสีชมพูลงเต็มใบขันเลยแม่บัดนี้แม่
สีชมพูหรือสีแดง สีว่าแดงกับว่าแดงเนาะ
ข้อยก็เลยเชื่อ
ออก
โอ
ของข่อยสนอกว่าผู้ใดบ่เชื่อ
้
อืม
ก็ตามข่อยเลยเชื่อ
เนาะ
แล้วก็มีหลายเส้นด้วยนะคะน่ะ
เป็นเส้นออกมาอีก
เป็นเส้น
ไม่ใช่เส้นเดียวนะ
แตกกระแหนงออกมาอีก
สายลงมาเลย
เอาง่ายๆก็เป็นแสงออกมา
แบบหนึ่ง
แสงมาบัดนี้ข่อยเลยให้หมอธรรม
แต่ที่ว่าเป็นเส้นเดียวกับว่าแม่น
หมอธรรมบ้านเฮาแม่เพิ่นเอิ้นหมอธรรมเนาะ
หมอถ้ำน้ำบาน
เพิ่น จ้าเพิ่นเลยเบิ่งให้เพิ่นว่าเป็นพญานาคองค์ดำเพิ่นมาอยู่นำเฮา เพิ่นเลยบอกให้ข่อยแต่งรับเอา แล้วเจ้าสิมีโชคลาภเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเจ้าเจ้าแต่งเอาอยากได้หยังเจ้าก็อธิษฐานเอาขอเอาเพิ่นว่า
แต่งคันรับ อืม ครับ
พวกเจ้าสังเกตยังไงกันดีบ่คือแม่ยิ่งนุ่งสุดขาวเนาะ เลี่ยมตาเฮาแม่
อ๋อ
คือแม่ยิ่งนุ่งสุดขาวบ่
ตรงจุดนี้ค่ะท่านผู้ชม จุดนี้นะคะแม่แอดมินก็คิดว่าอ๋อ
มีทั้งปู่ทั้งยาอยู่นำกันบ่ยังว่าเขาว่าขันใบนี้แหม
เห็นไหมมหาเฮงพ่อมหาเฮงเห็นไหม
โอ้ตะคันนี่ก็บ่แห้งแล้วตะคันก็คันบ่เคยเห็น
อ่าค่ะ
พวกเจ้า
นี่นะ
ต้องเสือให้ค่ะ
ไปเห็นพวกเจ้าจะ
มีโอกาสแอดมินจะพา
ทึ่งนะ
อืม
ไปเยี่ยมเจ๊แขกค่ะ
ค่ะมีโอกาสคันเรียกเขาวันนี้ได้ไปเยี่ยมกันแน่
เอ
<laughs>
<laughs> กันบ่เขากันทางไป
อ
เออ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ทางมา
เออ
มัน
ครับ สำหรับแนวทางของเจ๊แขกนะครับเด้อ ก็ตามที่แอดมินโชว์ขึ้นให้เบิ่งนี่แหละครับเนาะ ไผมักไผชอบ ผู้ใดติดตามเจ๊แขกอยู่ก็รับชมรับฟัง ลงทุนนำเพิ่นลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยเพิ่นเข้ามาสามงวดแล้วเนาะ ตัดเอาเด้อครับเด้อ สำหรับเลขสามตัวก็ตัดเอา ที่เน้นๆ ที่เพิ่นมักในใจเป็นพิเศษก็ 253 เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นเน้น 99.99 เนาะ 5 หลักหน่วยล่างเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้มาคือกัน ก็จัดได้เลยครับเด้อ 5 หลักหน่วยล่างครับผม อาจจะเป็นอหย่าง 25 35 ซั่นก็ได้ มีโอกาสมาได้สุดโตเนาะครับเนาะ แล้วก็ 19 91 16 61 เป็นซั่นนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แอดมินพร้อมนะครับ ติดตามไปนำกันเรื่อยๆครับ สำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ